สุดยอดการลดราคาสินค้าไอที ซินเน็คกำลังจัดงานลดราคาสุดโหดที่จะทำให้คุณต้องก้าวเข้าไปสำรวจ Synnex Big Bang Sale สองพันยี่สิบห้า ขึ้นกับการลดราคาสินค้าจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกจัดขึ้นเฉพาะเพียง สอง วันในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่คือโอกาสทองของคุณ ในงานนี้คุณจะได้พบกับสินค้าคุณภาพจากแบรนด์ดังที่คุ้นเคยกันดีอาทิ HUAWEI Honor Nintendo Razer ASUS Acer SanDisk W LG ViewSonic Kingston และ Samsung กับข้อเสนอที่น่าสนใจอย่างมาก แต่ที่นี่คือส่วนที่น่าสนใจ งานลดราคานี้ไม่ได้มีแค่สินค้าทางด้านไอทีเท่านั้น มีโปรโมชั่นเด็ดๆอีกมากมายรอคุณอยู่ ดีลเด็ดนาทีทอง พบสินค้าราคาพิเศษที่จะทำให้คุณต้องก้าวเข้าไปสำรวจจัดเต็มทุกวัน ช็อปครบ ห้าพัน บาท รับสิทธิ์ร่วมสนุกชิงรางวัล Lucky Draw ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และนี่ยังไม่ใช่ทุกอย่าง คุณยังสามารถร่วมงานกิจกรรม ทิ้งให้ถูกที่กับ Trusted by Synnex E-Waste ด้วยคุณสามารถนำขยะอิเล็กทรอนิกส์มาแลกเปลี่ยนเพื่อรับสิทธิ์ Lucky Draw เพิ่มเติม ซึ่งรับขยะประเภทต่างๆ อย่างโทรศัพท์มือถือเก่า สายชาร์จ แบตเตอรี่สำรอง และอุปกรณ์ไฟฟ้าเก่า แต่ที่นี่คือส่วนที่น่าสนใจ งานนี้จะไม่รับถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ ตลับหมึกพิมพ์ และหลอดไฟทุกชนิด เดี๋ยวนี้คุณได้รู้ข่าวสารเกี่ยวกับงานลดราคาที่น่าตื่นเต้นนี้แล้วอย่าพลาดโอกาสที่จะได้ของดีราคาถูกมาเยี่ยมชมที่สำนักงานใหญ่ของซินเน็คถนนสุคนธสวัสดิ์ก่อนที่จะสายเกินไป